ดูค่ะทุกคน แอบมานอนลุกไปรอบนึงไปกินข้าวแล้วแอบมานอนเตียง อะไรจะขนาดนั้นเอาลุกลุกเดี๋ยวนี้ ลุกรวยลุก ลุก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  อ่ะ เป็นอะไร ลุกไปลุกลุกลุก เอา มาเข้าไงลุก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 ไป ไปลุกลุกไปลุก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  ลุกเร็วลุก รวยลุกเร็ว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  เอาไปลุกลุกลุก ลุกแน่ ลุกแม่นะลุกลุกลุก อะไรจะนอนขี้เซาแท้อืม ทำไมอะนอนขี้เซาจังเลยลุกลุกไปอ้าวดูดู ลุกเดี๋ยวนี้ ลุกลุกเอาดู ไปลุกไปลุกไป ลุกไปลุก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  อืมมานอนแอบมาขโมยที่นอนคนอื่นลุกหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้มันกี่โมงคะตอนนี้มันเก้าโมงแล้วเก้าโมงแล้วค่ะทุกคน ลุกเดี๋ยวนี้ ลุกลุกลุกเก้าโมงแล้วลุกลุกไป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 ลงข้างล่างไปไปไปลุกเดี๋ยวคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วไปลุกแล้ว ทุกคนคะดูดูไม่อยากลุกไปไปลุกไปไปอ่ะดูดูไปลุกลุกมาเดี๋ยวนี้มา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 ไหมมามา ลุกเร็ว ลุกเร็วลุกเร็วลุกลุกอ่ะคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้ว
ไอ้กระเจ้ามีได้เห็น
มาเร็วไปไปไปลุกไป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 ลุกลุกจากที่นอนลุกลุก อ่ะทุกคนพามาดูแค่นี้นะคะดูจะนอนอีกละจะนอนอีกแล้วจะนอนอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไปลุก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  โอ้ไม่ไหวแค่นี้นะคะวันนี้ก็พามาดูความขี้เกียจของรวยกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นมานอนค่ะทุกคนดูดูดูอ่ะดูลุกมาลุกมา ลุกมาเดี๋ยวนี้ไปไปลุกลุกลุกไป ไปหืม ลุก เดี๋ยวจะดูดูดูค่ะทุกคนดูดูดูค่ะทุกคน ดูไปไปลุกไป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  ดึงดึงดึงไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูดูไม่อยากลุกไม่อยากลุกมาเร็วลุกมา ไม่ได้ไม่ได้ไปไปป้าจะให้ลุกดูที่มันนอนนี่มาดูทุกคนดูไม่ยอมลุกไม่ยอมลุกโอ้ยดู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 
ลำโพงมันกว่ามันมีลูกกรี
ดู ดูดูจะให้ดูจะให้ดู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 มาไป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 ลุกไปไปไป
กินยาก็มาหา
ลุกไปลุก ลุกไปลุก <laughs> ไม่เอาโอ้ยดูด้านนอนโอ้ยขี้เศร้าแม่ขี้เศร้า
กินยาละไอเลย
พามาดูแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเอา bye bye ก่อนงั้น bye bye ก่อนไม่ลุกก็ bye bye